อ๋อสบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อ่าคือเก่าเนาะมื้อนี้จะพอดีออกมาหาปลานี่แหละนี่อยู่แป๊ะแคมน้ำเลย มาเห็นเห็ดหนวดเนี่ยโอ้บักงามๆบักอะไรมันจะออกตามป่านะตามป่า มันออกริมน้ำเลยพี่น้องเอ้ยออกริมน้ำนี่อยู่ไชยบุรีเฮาเนี่ยโอ้อุดมสมบูรณ์แท้ๆเด้
สับต่ออีกแล้ว
อุดมสมบูรณ์ดี ออกปักอะไร
ฮะ
แต่ว่าฮอดยามฝนตกหลายนี่คือจะมีหลายอยู่นี่เบิ่งเด้ออยู่นี่อีกเด้อมาให้เบิ่งอยู่นี่อีกตึง
อ้าว
บ่ถึก
โอ้ติดโค่นต่อ กกไม้ยัง
อืม
โคตรบุญเลยวะ
อยู่นี่ก็มีแต่มีน้อยอยู่เนี่ย
บ่พอดีเยี่ยมไปแล้วพอดีขว้างซัก
อื
ลงไปมึงมือนะเลือดงอกเลย
ม ออกนำอันการไม้นี่ก็มี
พอดีอยู่บ้านเดียวกับยิงปนินตรงที่เลยป้า
พี่น้องเคยกินบ่เห็ดอันนี้ฮะแต่ข้าพเจ้าได้ได้กินแล้วเห็ดมกเห็ดอันน่ะ
เออนี่ผมทำเพื่อ
เห็ดมกโจไฟพี่น้องโอ้เครื่องหอมใส่แล้วมันสุดยอดเลย
อยู่ใกล้อะ
ถ้าฝนตกนี่จะออกหลายอยู่แถวนี้เนี่ย
อ๋อผิดทางละ
ผ่านโบก็ยิงปลาเมื่อกี้บ่ถึกเนาะก็บ่ได้ถ่ายเอาปลาให้พี่น้องได้ครับเบิ่งมื้อนี้พอมาเจอเห็ดแล้วก็ได้ถ่ายเอาเห็ดให้พี่น้อง
เห็นไหมก่อน
เห็ดหนวด
คะแนบเนาะ
เออขะแนบขนาบอันใส่ใบตองมันจะหอมดีเอาจะได้ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อช่องวิถีชีวิตคนลาวของเราจะอัปเดตแนวแปลกๆในการหาอยู่หากินให้พี่น้องนะครับเบิ่งรับชมขอกำลังใจกดใจกดซับสไครบ์เอาขอขอบใจพี่น้องที่เข้ารับชมสบายดี